ภาษาไทยใช้ให้ถูก
หากคุณผู้ฟังที่อยู่ใกล้ชิดกับญาติผู้ใหญ่สูงวัย คุณผู้ฟังก็คงจะเคยได้ยินคำพูดเปรียบเปรยตนเองของผู้สูงวัยว่าเหมือนไม้ใกล้ฝั่งกันมาบ้างแล้วนะคะ คำว่าไม้ใกล้ฝั่งนี้เป็นสำนวนไทยมีความหมายว่ามีอายุมาก แก่ชราเต็มที หรือใกล้ความตาย ที่มาของสำนวนนี้ได้มาจากการสังเกตเห็นต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ตามริมฝั่งน้ำ กระแสน้ำไหลเซาะฝั่งหรือตลิ่งจนดินทลายอยู่เสมอ จนกระทั่งเข้าไปโคนต้นไม้ เซาะรากไม้จนไม่จับดิน ต้นไม้ก็ล้ม เหมือนกับคนที่อยู่ในวัยชรา สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง เจ็บป่วยออดออดแอดแอด สามวันดีสี่วันป่วย คาดเดาไม่ได้ว่าจะเสียชีวิตไปในวันใด เปรียบไปก็เหมือนกับต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ริมฝั่งน้ำ หรือริมตลิ่ง ที่อาจจะโค่นล้มลงมาวันใดก็ได้นั่นเองค่ะ